กี่ตัวปะล่ำโอ้ โอ้จะออกแล้ว ห้าหกเจ็ดตัว กว่างแซมหน่อย เสียดายยังเป็นกว่างโซ้งฮะ เก็บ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  เมื่อกี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกโต สองโต งามกว่าเนี่ย โอ้ ตัวน้อย กวางกา ตัวดำติ๊ก ไม่ได้ตัวใหญ่ เขาก็จะเหมาะ เก็บไปก่อน นี่ก็แม่อูดกา โอ้หลายโต กวางแต้มหน่อย กับกวางกี้น้อย โอ้มีตัวใหญ่เออใหญ่ ดูมันจะใหญ่แต่ก็ไม่ใหญ่ ตัว สองตัว กวางกี้ สาม แม่อูด สวัสดียามเช้าอีกครั้งนะครับ กับภารกิจ ตามหากวางตัวใหญ่ เมื่อคืนนี้ฝนตกนะครับ อากาศตอนเช้าจะ มืดๆหน่อยยังครึ้มๆอยู่ ภาพอาจจะไม่ชัดเท่าไหร่ เกือบจะเจ็ดโมงละ หมายข้างทางก่อนนะครับวันนี้ ไปลุ้นกรแรกกันเลยนะครับ เห็นดำๆอยู่ น่าจะมีตัว โตจะใหญ่โก กวางกี้กวางแซมไม่มาก้า ใช่ละ กวางกี้น้อย กับกวางแม่อูด สามโต สามตัว เปลี่ยนฝรั่งใหม่นะครับ แขวนไว้ที่เดิมก่อน ก่อนต่อไปเลยนะครับ ก้อนนี้ถ้าจำมิหลุ่น คือ มีก่อน สักตัว รุ่นก้อนต่อไปเลยนะครับ นี่ก่อน ไม่มี ลุ้นต่อไป ลงมา สักโต รุ่นก้อนต่อไปเลยนะครับ ลงมา มีไหม มีอยู่ เห็นแล้ว สองโต งามกว่าเนี่ย โอ้ ตัวน้อย กวางกา ตัวดำติ๊ก ไม่ได้ตัวใหญ่ เขาก็จะเหมาะ เก็บไว้ก่อน นี่ก็แม่อูดกา สงสัยถ้าจะเซตภารกิจล่ะ เก็บไว้ แขวนไว้ที่เก่าคำเดียวนะครับ ลุ้นไปพร้อมกันเลยนะครับ เอาลงมา ก้อนหมาน แอมก้อนหนึ่ง วันนี้จะหมานก่อน ดักแซบ มีสักโต มาดูสิ ไม่มี ไม่ติด เก็บไว้ก่อน รุ่นก่อนต่อไปเลยนะครับ เปลี่ยนตีแขวนใหม่ เอาลงมา โอ้ มี หลายโตขนาดบินอยู่ไหน พอแล้ว กี่โตปะล่ำ โอ้ โอ้จะออกแล้ว ห้าหกเจ็ดโต กวางแซมน้อย เสียดายยังเป็นกวางส่งฮะ เก็บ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  เมื่อกี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกโต เจ็ดโต เอาออกมา ได้เจ็ดโตนะครับก้อนนี้ เปลี่ยนที่แขวนใหม่ แขวนไว้ติดเก่ากำเดียวนะครับ เดี๋ยวลุ้นหลังต่อไปก่อนต่อไปครับ ต่อเลยนะครับ อาจจะบ่มีก็ก่อนนี่ ผมหันดำๆกันแล้ว รุ่นก่อน สักโต บรรยากาศตอนเช้า เมื่อคืนฝนตกมืดๆนะครับ ครึมๆครึมฟ้าครึมฝน รุ่นก่อนต่อไป โอ้หลายโต กวางแต้มหน่อย กับกวางกี้น้อย โอ้มีตัวใหญ่เออใหญ่ ดูมันจะใหญ่แต่ก็ไม่ใหญ่ ตัว สองตัว กวางกี้ สาม แม่อูด เก็บไว้ที่เดิมก่อนนะครับ ลุ้นหมายสวนเงาะนะครับ โอ้เห็นตัวต่อ น่าจะมี เอาลงมา มีก่อ ซักโต หมายสวนเงาะนะครับ ลุ้นไปพร้อมกันเลยครับ เอาลงมากัน เออกองหันกองนี้ เออ นี่ก่อน สักตัว บรรยากาศยามเช้านะครับ ลุ้นก่อนสุดท้ายนะครับ ปิดคลิปที่ใต้ต้นกระท้อนอีกคลิปหนึ่ง มาลุ้นกันนะครับ พูดไทยผสมคำยอง ภาษายอง มีก่อ ตัวใหญ่ก้า เออ กว่างแซมครับ สามตัว อุดหน่อย สองตัว เก็บก่อน สรุปผลท้ายคลิปนะครับ ปิดที่ สวนสับปะรดอีกครั้งหนึ่ง วันนี้ ไม่ค่อยเยอะนะครับ เพราะว่าบางกรก็เก็บกลับบ้านไปละ น่าจะยี่สิบกว่าตัว น่าจะถึงนะครับ ยี่สิบตัว สาวโต ขอบคุณที่รับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ ที่สำคัญกดติดตามให้ช่องด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะไม่พลาดในคลิปต่อๆไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ